ณ 2,000 คนครับขอบคุณครับ
เออ
ที่มาดูผมนะครับ ผมไม่รู้จะดูอะไรครับ
ค่ะ ค่ะโอเค
มาดูการอ่อม
ขั้นตอนการอ่อมหนูนะคะ
เขาจะย่างเลย
เราก็จะเตรียมตะไคร้
เอาหนูย่างหนูนี่แป้งก่อน
ใบมะกรูด หัวโขลก
แล้วก็ย่าง
ข่าตะไคร้
ค่ะอยู่ถุงข้างนอกมีอยู่
เออมีอยู่ในถุงนั้นแหละ ถุงที่เอามา
แต่สองถุงถุงเดียวถุงเดียว
เครื่องเครื่อง
มันเยอะไหมมันเยอะไงหนู
อู้หอยใหญ่มากครับ โอ้ FC เห็นหอยไหมครับ โอ้ FC หอยใหญ่นะครับ
FC หอยใหญ่
<laughs> โอ้สวัสดีครับ ท่านผู้ชม 2,000 คนครับ
จานมันใหญ่ไปเปล่าแป้ง
อะไร
จานมันใหญ่ไปเปล่า
จานอะไร
จานเรียง
ทำไมอ่ะ
มันใหญ่เอ้ย
นี่เด็กแป้งจานกับ พี่รู้ปริมาณเลยเหรอ พี่รู้เลยเหรอ ทำไมพี่สัปดาห์รู้จักสังเกตจัง
ไม่จานมันใหญ่ไปเวลาวางอะเกะกะ
อ๋อ ทุกวันนี้แกก็สังเกต
โอ้ยเธอมีสามตัวเองเพื่อน เออ
เอาอย่าลองหัวตัวเอง
เดี๋ยวเราเรียกนั่งเดี๋ยวเรากินแม่เอากระเป๋าไปนั่ง
เดี๋ยวกันครับ เดี๋ยวผมไปเอา ที่ตั้งมาก่อนนะครับ
ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวเลย แค่สองคนซดพี่สัปดาห์ตอนนั้นหนูอ่อมตัวเดียวพี่ยังกินไม่หมดเลย พี่ซดสองคำ
เอาสองตัวเหรอ เอาไปย่างได้ไหม
ฮะ
หนูมาจากไหนเนี่ย
หนูจากสารคาม
เหรอ
ย่างตัวนึงเหรอ ค่อยก่อน
ของแท้นั่น
เบิ่งดูล่ะ
สองตัวเลยก็ได้เอา
โอ้
เอาย่างตัวหนึ่งเหรอ
ยสิกินหมดหรอ
อย่างเสียเวลาไปดังไฟอีกละอ้อมกับ
กินขม
พอ
อ้อมไปโดนสองกับสองอะไรเอาไป
ไม่เขาจะย่างเนื้ออยู่แป้ง
จะดังไฟอยู่
ค่อยไปย่างเอาไปย่างด้วยเนาะเลยแซ่บ คือมันออมมัน
หมักยังไงล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้ากินอ่อมก็อ่อมไปเลยถ้าย่างคนจะไปอยู่คนย่างมันจะอร่อยกว่าอ่อม
FC ครับ
ไม่จะย่าง
ดูครับเอฟ
ไม่ได้เอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม 1,000 คนครับ
อ้อมไปได้สองอัน
ดูหนูครับหนูโอ้โหหนูตัวใหญ่มากครับ
แม่ถึงสองก็กินก็
จะออมหนูกันนะครับ วันนี้ครับ
เหลือตัวนึงไว้ให้ตาดาวขั้ว
โอ้ FC มาดู 1,000 คนขอบคุณครับที่มาดูครับ โอ้โหหนูสามตัวมันจะตัวใหญ่แล้วครับมันเมื่อคืนนี้ไปหามาครับ
หาตามท่อน้ำนี่แล้ว
โอ้ มันขึ้นมาใช่ไหมครับโอ้ ยอด FC ไม่ต้อง
แต่ ย่างมันก็ดีอยู่นะ
FC ไม่ต้อง
ย่างมันหอมแต่ว่ามันกระดูกมันแข็ง
ตกใจนะครับ FC มันเป็น
มา
อาหารอีสานที่มัน
ล้างใหม่นิดนึง
แป้งไม่เอาละเอียดนะ
พี่เทิดพูดหมูปลาซิวในหม้อบุญ
อ๋อหมกปลาซิว
พูดในหม้อพี่หมดบุญ
โอ้หมก นี่เหรอหมกปลาซิวโอ้โหครับ
แป้งตีนนี่ไม่เอานะ
โอ้ยหมกปลาซิว
ตัดตีนออกนะ
โอ้ครับหมกปลาซิวครับวันนี้เรากินอาหาร ปลาเล็กปลาน้อยครับวันนี้ครับ แซ่บๆน้ำกันครับวันนี้ครับ
สากจะใส่จ้าสากหินอ่ะ
โอ้โห
จากนี้กับ
ทั้งอ่อมหนู
สีชมพู
ทั้ง ซอยจุครับโอ้โหครับมันสุดยอดมากโอ้นี่ดีครับดี
พี่ศักดาเอาหางไหม
ดีดีแท้ดีวัวแท้
อ่ะ
หางก็ไม่ต้องเอา
เอาหางเอา
ดีวัวแท้ครับโอ้โหครับ ท่านศักดานะครับติดต่อได้ครับที่ระยองครับ
เดี๋ยว
ร้านกระจกอะไร
ร้านกระจกอะไรครับ
KS Auto Guard
KS Auto Guard นะครับ
ใช้บริการได้เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์
มาใช้บริการได้ครับแล้วก็จะได้กินซอยจุด้วยครับถ้ามาครับ
เอา วันหยุดก็เปิดนะวันหยุดอ่ะ
วันหยุดก็เปิดทุกวันครับร้านนี้เขาดีจริงๆครับ
ไม่ระวัง
โอ้สวัสดีครับ FC 1,000 คน ที่มาติดตามนะครับ
มือนั้นหมูเรามาหาเรา
โอ้ครับ
มาถามหาเรา
ซอยจุวันนี้
เราที่อยู่แกงอันนั้นมันสั่น
สุดยอดเลยครับ เฮียศักดาสุดยอดอยู่แล้วครับโอ้ปากน้ำครับปากน้ำ
ต้ม ต้มเนาะ
โอ้โหปากน้ำ
ต้มยังไงวะ
สุดยอด จะย่างหรือจะต้ม
ต้มเหมือนที่พิชาติทำอ่ะเจ๊เขาใส่อะไรบ้างนะ
ต้มอะไรอ่ะ
ปักน้ำอ่ะที่พิชาติทำอ่ะ เขาใส่อะไรบ้างนะใส่เกลือตะไคร้
โอ้
โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชม 10,000 คนครับโอ้สวัสดีครับ
เกลือกับผงชูรสแค่นั้น
วันนี้จะมี
เอามาเกลือมาขยำล้างออกก่อน
ซอย โอ้ มีหนูด้วยออมหนูครับออมหนูอ๋อด้วยครับ
เพิดไป
ท่านศักดาจะโชว์ฝีมือในการสับครับ
มึงนี่แหละเถิดมา
เอาละครับ ผมไม่เดี๋ยวผมไม่มี
เดี๋ยวเปิดแค่ไว้
คนถ่ายรูปให้ครับเดี๋ยวผมจะ สับ โอ้สวัสดีคน17,000 คนครับ โอ้ครับโอ้
เปิด ได้หั่นยังไงเนี่ย
ฮะโอ้โหครับเฮียลงมือเองน่าจะอร่อยครับวันนี้ครับ ของแท้อยู่แล้วครับ
หั่นเป็นท่อนแบบนี้เลยก็ได้
มามา
โอ้โห
ผ่าครึ่ง จะต้มใช่ไหม
ไปให้
ไม่ใช่เอาเนื้อนี่มาต้มปาก
แม่
ก็ปักหนามแหม
หนา
อันนั้นมันนี่อย่าง
ปากน้ำไหนปากน้ำไม่เห็นมีน้ำอ๋อเออได้
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ FC วันนี้จะมา
อันนี้ตัดครึ่งครึ่งอย่างนี้
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ เออ แค่นั้นแหละไม่ต้องทำชิ้นเล็กนะ
อ๋อมันสิเปียไปเองป่ะ
เออ
เอาไปเนาะ
พี่สัปดาห์นั่นแหละอะไรเนื้อเร็ว
เปิดไปล้าง
เอาครับ
ไป
ถ่ายหน่อยครับ FC
พี่เพียไม่เอาแม่เขาเดี๋ยว
ลืมเอากล้องมาลืมเอาขาตั้งมาในหลัง ต้มเลยเหรอ
เอาไปล้างก่อน
ล้างก่อน ขยำเกลือออกล้างคาวมันอ่ะ
ล้างในหม้อเลย
เอาแป้งมาก หรือว่าต้องกินดีเด้
นี่ครับ
เอาเนื้อก่อนบ่เอาหนูน้ำบ่
หนูมาซับให้พี่ก่อนนี่พี่สิสวน
โอ้วันนี้ครับ
เออพี่ศักดาแทนที่จะหนูสับหนูก่อนได้บ้างหัน
นี่ทิ้งเลยนะแป้งนะ
จ้ะเอาบ่เอาเพียบ่
เที่ยเลยนะ
โอเคอันนั้นดีตัวนั้น
นี่ไง
อ๋อโอเคเอาเปาะนั่น
ตัวเขาแค่
อีหยังปากน้ำบ่
อืม
เธอเอาไปล้างก่อนแม่พี่มดผมก็ต้องหั่น
นะ
ไม่ต้องหั่นเล็กเด้อ
มาละกัน
เออไปล้างเลย
มันจะบสุกไง
ไม่ฉันสิซับอันนี้ให้
โอ้ยเขาไม่ได้
เอาเกียร์ห้อยๆเนี่ยเถิดแล้วกันล่าง ล้างออกก่อน
ดีดีมาแล้วไปใช่ ดีไหม นะเอา แซ่บเลย เกลือหน่อย
แล้วหันแล้วบอกว่าบ่เอาตีนหนู
ไม่เอาตีน เกลืออยู่ไหน
เกลืออะไรอ่ะ
กระปุกสีฟ้าสีชมพูกระปุกใดกระปุกหนึ่ง
ใส่อย่างเธอ
ใส่เกลือ
ใส่อย่างเขียวเขียวจ้ะ
ดีหมดบอก
เอาหั่นใส่อันนี้ หั่นใส่
วางให้หน่อย
หางกับแก่หางขี้เกียจไม่ต้องเอาดอกมันน้อยหมดแต่กินกระเดียม
อืม
อันนี้คือจะคั้นเหรอ
ล้างล้างล้าง
เธอจะไปพี่กูไก่ล้างให้จังไดเราบ่เนื้อเด้พี่กูไก่เราบ่เนื้อเด้
ฮะ
เธอต้องไปล้างเอง
มั่งป่ะ
เราบ่ล้างเด้
เรา
ใช่ เธอมาล้างเลยจ้าคุณเลิศ
นับถือพระพิฆเนศห้ามกินหนูนะ ขอนับถือพระธรรมทับสัง
อืมเขานับถือหนังซ้ำจัง
นับถือมนุษย์ต่างดาว จะย้ายศาสนาเป็นไอ้มนุษย์ต่างดาวเลย
แมงกะพรุนซื้อมา
ต้มเลยเหรอพี่มด พอละแค่นั้นนะขอให้ล้างเท้าพอละ
หัวเอาอยู่บ่พี่ศักดา
น้ำไหนน้ำในใส่
ต้มน้ำสะก่อนเอาอันนี้ออกพักไว้
น้ำก็
ฮะ
อย่าใส่พร้อมกันต้มให้มันเดือดสะก่อน
มีน้ำ
อ๋อโอเค
จังเอาเนื้อลง เอาใส่น้ำไว้ เออข้ามไปสะก่อนต้มข้างต้มแล้วก็เอาตะไคร้ลง ตะไคร้ใบมะกรูด
เอาน้ำนี่เลยนะ
ไม่ค่ะน้ำกินแบบนี้จะใส่จะสองขวดก็พอแล้ว โอ้มีเข่าเมื่อสับเลี่ยนเดี๋ยวนี้
บ่มีเขา
<laughs> สับดีอยู่จริง ถ้ามีเขาก็สับดีอยู่
สองตัวเลยบ่ สองกับสอง
สองกับสอง
สองตัวเหรอฉันจะได้เอาพริกใส่อีก
ว่าจะได้กินไร้มืออยู่
ป้าไก่บักพริกยายหลาจังนะคุณอ่ะ
ไม่จ้ะอันนั้นเพื่อนเอามาฝาก
อืม เผ็ดดีบ่เนี่ย
เดี๋ยวนะ
วันนี้จะเปิดบ่อนไปเถอะ
เปิดสิ
อืม
พกมาอย่างเต็มที่ กลาง QR code เลย
ไปออกไปธนาคารเลย
แบงค์20ไปเลยแลกมาเลย
ธนาคารอะไรเหรอ ธนาคารอะไรใช่ ขนาดนั้น
มีหมูมาห้ากลับบ้าน
ป่ะนะ
ไก่แล้วแมงกะพรุนต้องลวกอีกหรือเปล่า
ลวกเดี๋ยวไปลวกเองลวกแป๊บเดียว เอาพี่เทิดตั้งเลยก็ได้อันนี้
ข้างไปหมอคุณ
เดี๋ยวพี่เทิดแล้วค่ะ
ขาตะไคร้ใช้ได้ไหม โอเค
เดี๋ยวเอาใส่ให้ ต้มคือจังที่ชาติต้มก็คือว่า
ต้มจริงๆต้มน้ำเกลือเย็น
มันเห็นหัวแกะมันจะคิดหนึ่ง
ต้มน้ำเกลือเย็น
ใช่แล้วพริกเป็นพริกแห้ง
ขาตะไคร้ใส่
เดี๋ยวสับใส่ให้
ทิ้งขยะล็อตแรกก่อน
เดี๋ยวไปเลยกุญแจอยู่นะ
พี่เทิดเอา
เดี๋ยวไปเอาที่ตั้งก่อน เดี๋ยวไปเอาขาตั้งก่อน
เอา
ให้มันคนนี้มา
ไปเลยไปเลยไปก็ได้
เฮ้ยพี่เธอเราลืมไป เราเอามาไก่มีดเขาบอกให้ไล่มีดมึงถูกบอกปะนี่ละ
ระวังมือเลย
ล่างอีกบ่นี่ บ่ล่าง
บอ
ก็เจ้าอ่ะ
รอก่อนเตาบ่ว่าง
เดี๋ยวล่างเขียงก่อน
เดี๋ยวให้ลวกหอยแครงแป๊บนึงแล้วก็ค่อยเอา
ลบลบลบ
พอลวกหอยแครงเสร็จก็ แมงผู้เอ้ยแมงกะพรุนลวกทันก็กินลวกไม่ทันก็ มันหลายค่ะแล้วตอนนี้
โอ๊ยแต่ว่ามันถ้ามันเยอะก็เอาไว้กินกับส้มตำพรุ่งนี้ก็ได้นะ
ใช่ไงก็บอกว่าจะเอาเก็บใส่ตู้เย็นแล้ว
เออ
เดี๋ยวจะเอาไป
พูดตั้งสลาเสร็จเลทคือเห็นอยู่แบกเลทถูก
อันนี้ไม่กิน
กินกินเลย
กินไม่ได้เนี่ย
ฮะ เน่าตอนนี้เนาะ เยอะเรื่องเยอะ
ได้แต่ผมรถหรือยัง ยัง
ใส่เกียร์ใส่เกียร์ใส่หมอไปเนี่ย
ไม่ยังไม่ต้องต้มน้ำให้มันเดือดก่อนเลยจ้าเดี๋ยวไปทำให้
อ๋อ
เออเดี๋ยวเจ๊จัดการให้
เจ๊มนจัดการให้ไม่ใช่เขาบอกแล้วเหรอเพราะว่าเขาไม่เห็นมีด เขาลืมไป
ไม่เป็นไร โอ้ใครขอบคุณมากครับ โอ้ FC เยอะเลยคนนี้
ใส่ข้าวแต่ไข่เป็นพ่อพี่มด
อันไหนจ้าจ้าจ้า
ใส่หม้อน้ำ
ใบมะกรูดก็ใส่ลงไปได้เลย
อันนี้อ่ะ
โอ้ยมันก็ท่านได้ถึงคิว คิวเตายังไม่ว่าง
ทีละอย่าง
ลวกหอยแครงก่อนจ้า
กดาจะให้ทุกอย่างเสร็จพร้อมกันทั้งหมดไม่ได้นะ
ไม่ได้ต้องการให้เสร็จพร้อมกัน
แต่
เพราะ เนื้อเป็นต้องให้ป๊อปมาจัดการ
ไม่ก็รู้แล้วหมายถึงอ่อมเอิ่มอะไรนั่นน่ะ
อ๋อเป็น ให้น้องกันเท่าไหร่ ค่าแรงมาเนี่ย
เธอจะให้เท่าไหร่ล่ะให้เท่าไหร่
ปกติโอนเท่าไหร่ล่ะ
เอาตามที่ป๋าสะดวกครับ
โอ้ สวัสดีครับ FC
นู่นน้องการโอนกี่บาท
10,000 คนครับ
เออจะโอน โอเค
นี่เรามีอันนี้
โอ้โหครับสุดยอดมากครับ
ทำเอง
FC สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับ
ผักสกูพริกสกู
ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
นี่เด้
ช่องผัวเมียพอกันครับ
ตัวยังไงแล้วไปเห็นมันสองคนนะโอ้ผัวเมียกับพ่อกันเนาะ ก็เลยได้ชื่อเพจนี้มา
ผัวเมียพอกัน channel ครับอย่าลืมติดตามนะครับ
อันไปเห็นแล้วแล้วโอ้ยผัวกับเมียกับจะเป็นพ่อกันเนาะ อืมพี่มด อร่อย
เจอหอยแครงเหมือนวันนั้นแน่เลย
แก้วนึงกินสองแก้วเลยเหรอ
อ่ะ
มันแก้วเล็กนิดเดียว
โอ้
พี่มดน้ำกะทิกลมกล่อมบ่หวานแห้ง
ไม่นั่นนะ
เราจะกินเต้าส่วนไม่ต้องเอามาให้เรากิน อืมขอนแก่นวิทย์ ติดแพทยศาสตร์11คนทันตแพทย์3คนเภสัช4คน
อืม
พยาบาล7สาธารณสุข1สัตวแพทย์2วิศวกรรม21
อืม
เขาสอบกันด้วยเหรอ
ป้าด
ที่ไหนเนี่ยมหาลัยขอนแก่นเหรอ
ม .6 ของขอนแก่นวิทย์สอบเข้ามหาลัยขอนแก่นได้126คน
โอ้ ถ้าผมอยู่ขอนแก่นผมไม่สอบหรอกขอนแก่น สอบที่ใหม่
โอ้ยทุกมือนี่ค่าครองชีพสูงจ้า
อย่าพูด
อะไรอ่ะ
เรื่องสถาบันในนั้น
ไม่อะไรเกี่ยวอะไร พูดถึงว่าผมถ้าผมอยู่ขอนแก่น
ว่า
เหรอ
เออ
อยู่ใกล้กัน
เขาจะถามสูตรว่าต้มปากหนามเนี่ย
อยู่ใกล้เกินไป
มันไม่ได้สูตรเลยเนี่ย
อ้าว
อืม
ไอ้เทิดสับปากหนามซะละเอียดเลย
โอ้สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ FC 2,100 คน
สวัสดีค่ะ
ครับผมว่า
นะสูตรต้มปากหนามคือไง
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหน
สวัสดีครับพี่ชาติ
ขั้นตอนอะไร
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหน
ขั้นตอนต้มน้ำ
ท่านขั้นตอน
ขั้นตอนต้มน้
ต้มยังไม่เดือด
เอาดีๆเอาดีๆต้มน้ำอยู่
เอาจริง ต้มน้ำยังไม่เดือดไง
แล้วยังไงต่อพี่ชาติ
เออ
เอาต้มน้ำยังไม่เดือดล้างสะอาดหรือยัง
ใช่ครับ
ยังไม่ล้าง
ล้างสะอาดหรือยัง
ล้างแล้ว
ล้างแล้วใส่เรียบร้อยแล้ว
เอาล้าง เอาล้างด้วยเกลือนะล้างด้วยเกลืออย่าออกจากดีให้เมือกอันเหนียวเหนียวที่อยู่ตรงปากน้ำมันออกให้หมด
เอาเดี๋ยวไปล้างใหม่ไม่เป็นไร
ไปรู
ำ
ดออกเลยล้างรวดรวด
เดี๋ยวไปรูดใหม่
อ่า
เอง
เอาฟังให้จบก่อนเอารวดๆออกให้หมดแล้วอะไร
เอารุนรวดอะไรรุนรวด
เอา
เอาเสร็จแล้วทีนี้ก็ ก็ต้มน้ำธรรมดานี่แหละสิ่งที่จะใส่คือ ข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เกลือ
อืม
อืม
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เกลือเท่านั้น
อืม
ต้มให้ ต้มให้นานๆแล้วก็ ขณะที่ต้มก็อาจจะใส่ ผงชูรส ลงไปเพื่อให้
กลมกล่อม
น้ำมันซึมเข้าไปเท่านั้นไม่ได้มีอย่างอื่น
อืม
เนี่ยบอกแล้ว
ใส่บีบ่
ไม่ใส่
ไม่ มันไม่ถูกกัน
ไม่ได้ใส่อันขมๆหรอพี่ชาติ
ไม่รู้
ไม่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 
เอาเป็นอย่างพี่ชาติต้มคือเป็นนั่นคือจังแบบน้ำคืออ่อมแหม แม่นบ่
เอาไม่ก็
อ๋ออันนั้นคนละเจ้าอันนั้นพี่บอมตัวนั้นอันนั้นพี่บอมแล้วต้มขี้เพีย
ต้มนั่นแหละ
อ๋ออันนั้นมันอูขี้เพี้ย
ล้างอะไรนะพี่มดล้างอะไรนะ
อันนั้นเพี้ยอะไรก็
ล้างเมือกมันออกให้หมดเอาเกลือรูดรูดรูดแล้วไปล้างไม่ให้มันมีเมือกจ้ะ
ต่างหาก เออทำให้เมือกมันออก
จะทำให้ดีที่สุด
จะทำให้ดีที่สุด
มันจะมีเมือกออกติดอยู่ปากน้ำมันใช่ไหม
จ้ะ
เออนั่นแหละเอาแค่เมือกนั้นออกก็อร่อยแล้วแล้วก็ต้ม
อืม โอเคครับผมขอบคุณครับผม
ใส่เท่านั้นใส่เท่านั้น
จ้ะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดสามอย่าง
แค่นั้นเองเหรอ แล้วมันไม่จะแซ่บหรอล่ะ
แค่นั้นมันนัว
มันจะนัวเดี๋ยวมันก็ตามมาด้วย
เพราะว่า เนื้อมันนัวเนาะ
แต่ว่าเกลือให้มัน
ไม่มีจักขาย
เมื่อตรงไหนไม่มีเหรอ
มันอยากมา
ให้มัน
มันอยากกินตอนนี้เลย
ระวังเกือบเค็มอ่ะแล้วเอาพอลอง
เมือกเมือก
เพราะว่าเขา
อะเมือกตรงด้านในไม่ใช่เมือกข้างนอกเมือกด้าน
สิได้ไปสอนผู้อื่นนำ
เนี่ยเนี่ย
ใน ไม่ใช่ด้านไม่ใช่เออนั่นแหละนั่นแหละไปล้างนู่นนู่นอ่างนู่นไป เดี๋ยวเปียก
กินเป็นค่ะ
ยิ่ง ยิ่งถ้าเป็นวัวที่เป็นวัวขุนเขตภาคกลางนะเขตฝั่งโน้นเขาจะใช้วัวขุนเมือกมันจะเยอะมากอยู่ตรงปากน้ำอ่ะ
อยู่ปากน้ำอะไร
มันไม่เหมือนอยู่กับบ้านเรานะบ้านเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี
มันไม่มีแล้วเขาล้างหมดแล้ว
มันไม่มีแล้วก็ไปล้างไปล้างนู่นไปล้างน้ำไหล
เขาล้างหมดแล้ว
แป้ง
ต้องเอาไปล้างที่คลองหรือเปล่าน้ำไหล
ทำไม ทำไม ชิ้นหนูตัวอันใหญ่จังวะ
ก็มันสิแหงเออเดี๋ยวมันสิแหงคันมันสิ้นน้อยนะ
เดี๋ยวมันก็หด
เวลาเรากินที่บ้านทำไมเขาหับ
เออเดี๋ยวมาที่บ้านเดี๋ยวร้านเราไปเอา
เอออีหยัง ห่วยใส่อีหยังนี่หนู
เอาถ้วยใส่น้ำกุ้งว่าหั่น
แล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ยวัว
เอากำลังมา
ตรง
กุ้ง
เกียร์วัวเพื่อที่
โซดา
อยู่ไหน
จะพาไอ้อุ่นไปดูดาววันเนี้ย
อยู่อะไรตอนนี้พี่ชาติอยู่ไหนอยู่ออฟฟิศตัวเองเหรอ
ใช่ใช่ตอนนี้อยู่ออฟฟิศ
ดูดาวที่ไหน
ฮะ
วันนี้มีดาวตกเหรอ
กำลังทำงานเร่งด่วนอยู่
ทำไมไปดูอะไร
จะพาอุ่นไปดูดาวที่ไอ อุบลรัตน์เขื่อนอุบลรัตน์หอดูดาวเขื่อนอุบลรัตน์
มาไหน
อืมวันนี้
วันนี้แหละให้รางวัลมันหน่อยวันนี้มันทำงานเก่งมากเลยนะมันทั้งก่อฝุ่นให้ยายล่าไปโอ้ทั้งก่อฝุ่นทั้งก่อข้าวไปจน
จำพ่อลูกกันเป็นหวัดบ่เซาแล้วเนาะใส่งานหนักปานนั้น
อืม
<laughs> ก็ใส่งานหนักแต่ค่ะ
เอาฝึกไว้ฝึกไว้โตขึ้นมันจะไม่ทำ
อืม
แต่ลูกสาวคุณมายุรีน่าเกลียดมากเลยนะเนี่ยวันเนี้ย
ทำไม
เอา ก็เอามากอกอะไรหน่อยนึงแล้วพอเอาจริงอ่ะพอเอาจริงที่จะกอกข้าวเหนียวอะนะหนีเข้าไปนอนในห้องก็เลยถามพี่ปันทำไมไข่มุกน่าเกลียดจังเลยอ่ะ
เออ เออ
พี่ปันก็หัวเราะขำเลยโอ
อืม
เออ้ตายแล้ว
ย
เอา
ทำไมไม่สอนหลานดีๆล่ะ
สอนอะไรล่ะก็
พี่ชาติ เขาเป็นมิสแกรนด์นะต้องรักษาตัวสิไปให้ไข้สิไปให้ไข้เข่าหลานขั้นขาขากะไล่พอดี
ไม่ได้ก็ต้องมาทำคอนเทนต์หนีสิ
ไม่
มาโตโหเลย
เอออีหน่อยหนึ่งเฮ็ดคอนเทนต์ปากเขา
ทำตัวน่าเกลียดมากวันเนี้ยโอ้ โหสู้หุ่นก็ไม่ได้เลยนะที่ไข่มุกอ่ะ
อืม
เออ
เออ
แอบหนีเข้าไปนอนเฉยเลย
บ่ได้บ่ได้เขาต้องรักษาผิวเขาเทียบไปเจอฝุ่นขั้นไข้มันสิขั้นขา
โอเคโอเคเดี๋ยวจะโทรหา
แก แก
ครับ
โอเค
ขาสิไล่เนาะติดบิวให้เป็นมิสแกรนด์อยู่ก็เลย
เมืองไม่มีแล้ว
โอเคล้าง
ลูกตัวน้องเด้
แป้ง
ถุงล้างถุงไว้เลย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
แป้งพาพี่ไปวรจักรหน่อยดิ
จ้ะ
อะไรคือวรจักร
เอ้ยไม่ใช่ มหาจักร
อะไรคือมหาจักร
มหาจากอะไร
ที่เขาขายลำโพง JBL อะไรนะร้านมหาจักร
จตุจักร
มหาจักร
อยู่ใส
โอ้
เข้าใน Google
เขตไหน
เดี๋ยวมันหม้อเนี่ย
อ๋อ
เออ
บ้านหม้อสระบุรีเหรอ
สะพานพุทธ สะพานพุทธไง
อ๋อเขาทานอันนั้นเขาไม่มีแล้วทุกวันเนี้ย
นี่
สวัสดีครับ FC โอ้โห FC หายไปเลยครับไม่มีใครคุยด้วย
เมตลาดสะพานสะพาน
FC หายไปแล้ว
เอาพี่เถิดได้ยังไงอยู่ที่เขา
เออ
ว่านี่อย่างวะ
พี่เทิด
ฮะ อะไรอ่ะ
จนเขาไปหมดแล้วไม่คิดว่าจะมาพูดนั่นพูดนี่
นี่ไง FC เขาอยู่นี่อยู่
พ่อแม่มาหันเอานึกว่าแกบอกเรื่องส่วนตัว
โอเค
ฮะ อะไรอ่ะ
นึกว่าแต่เธอปิดไหลแล้วผู้ฉันก็บอกเรื่องส่วนตัวเสย
ออกวันนี้โดนภาษีนะ
บ่ เอามันโซเลกันบ่เป็นหยัง
ไปแล้ว
โอ้ FC 10,000 คนครับ
มันเหม็นใช่ไหม
โอ้เยอะ โอ้พักกระเดาครับพักกระเดา
เอาแป้ง เก็บรูดลงจะไปคั่ว
ทำไมไม่ล้างก่อน
มันจะเอาไปล้าง
โอ้พักกระเดาครับสูงไอ้พักกระเดาโอ้มันจะงามๆครับ
บอกค่อยๆค่อยๆนี่
เอา อะไรวะ
มันดังเนี่ย
เออให้บอก FC เพิ่นเบิ่งได้เป็นหยังเบิ่งพักกระเดาได้เป็นหยัง
ปากกระเดาเดาด่ะ
โอ้ยพักกระเดา
ไม่มีหรอก
อืม
ปากกระเดาเดาด่ะ
FC ไปดูข้างนอกกันนะครับมา
ไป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 
ถ้าใครผ่านมาทางนี้นะครับ
ไปไปไปซื้อน้ำแข็งไป
ถ้าใครผ่านมาทางนี้มาใช้บริการได้นะครับ
ประกอบไฟก่อน เดี๋ยวอุปกรณ์ประกอบไฟ หรอ เออ